รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อที่มาร่วมงานใช่ไหมก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่เราได้เป็นตัวแทนของบ้าน GMMTV นะครับแล้วก็พวกเราฟอร์โมก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ร่วมรณรงค์เกี่ยวกับ BL นะครับผม
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับว่าปีนี้ GMMTV จะร่วมพาเหรดยังไง ครับผม
มีใครมาบ้าง
ใช่
ก็รอลุ้นกันแล้วกัน
ใช่ครับ รับรองว่ายิ่งใหญ่แน่นอนครับผมแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมมางาน Pride Month ที่จะจัดขึ้นนะครับผม 27 29 นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกระบอกเสียง
อืม
ใช่ให้แบบประเทศไทยแบบว่า ไปถึง worldwide ให้ได้ครับผม
ใช่ครับแล้วก็ใครนะครับที่มาไม่ได้นะครับผมก็มีไลฟ์สดด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมดูแล้วก็มาชมแล้วก็มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับ
โอ้ยอยากครับอยากครับใช่จริงๆปีก่อนๆก็อยากมาแต่ว่าปีก่อนๆแบบว่าติดนู่นติดนี่ใช่ครับก็ปีนี้เดี๋ยวดูกันว่าเราจะมีโอกาสได้มาไหมครับ
ใช่ ผมก็เหมือนกันครับถ้ามีโอกาสแล้วก็ถ้าไม่ได้มีอะไรก็อยากมาร่วมงานอยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมก็ปกติก็เห็นแต่ใน X นะครับที่แบบที่เขาแบบเดินพาเหรดกันก็ดูแบบว่าดูแบบว่ามีคนมากมายมาแล้วก็มาร่วมรณรงค์กันเราก็ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันครับใช่ครับ
สนุกเนาะ อะไรนะครับ ฝากถึงงานอ๋อครับผมก็อยากจะเชิญชวนแล้วกันครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ คนไทยแล้วก็ต่างชาติด้วยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนมางาน Pride Month นะครับผมในเดือนหน้านะครับผม ก็มาร่วมเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนาะเป็น
ร่วมเป็นแบบสักขีพยาน
ใช่แล้วก็
อ่า
ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น worldwide เป็น world pride ให้ได้นะครับผมก็วัน
เหมือนอย่างที่คุณแอลพูดเลย
ใช่
ประเทศไทยทำได้เราจะเป็นชาติแรกในเอเชียนะครับผม
ทำได้ครับ ใช่
ใช่ก็มาช่วยกันเยอะๆนะครับผมใช่ครับ
อ่า
ครับผม ได้ยินครับ ก็เห็นว่าเขาบอกว่าวันนี้ครบรอบ1 ปีด้วยนะครับที่สมรสเท่าเทียมผ่านนะครับผมก็ดีใจครับแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของประวัติศาสตร์ที่ทุกคนช่วยกันผลักดันครับเพราะว่าอย่างบางคนที่รู้จักรุ่นพี่ที่เขาแบบเป็น BL บางคนก็ไปคุยกับเขานะเขาก็บอกเขาก็รอแบบ รอกฎหมายนี้มานานกันมากๆครับแล้วก็วันนี้ก็มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วผมก็เชื่อว่าพวกเราก็เชื่อว่าในอนาคตอาจจะมีสิ่งดีๆตามมาอีกมากมายครับผมก็หวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วยครับใช่
ใช่ <laughs> บุ๊คเพิ่งไปงานแต่งพี่ใหญ่มาเองครับพี่ใหญ่เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกโปรดิวเซอร์แล้วกันใช่ครับก็สนุกมากแล้วก็งานน่ารักมากครับด้วยความที่เขาเป็นครีเอทีฟทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเขาจัดงานได้แบบโหสวยงามมากแล้วก็ คือคุยกับพี่เขาหลังไมค์อะไรเงี้ยครับพี่เขาดีใจมากอะไรเงี้ยเราเห็นเราก็ดีใจอะไรเงี้ยที่แบบเขารอมานานแล้วแล้วตัวบุ๊กก็มีเพื่อนหรือว่ารุ่นพี่อะไรเงี้ยที่เป็น
เออ
LGBTQ เยอะมากครับผมใช่แล้วเขาก็แบบ เขาดีใจกันมากๆแล้วอันนี้เดี๋ยว มีงานแต่งอีกบุ๊กก็ต้องเดี๋ยวว่าจะไปอีกเหมือนกันครับใช่
แต่ตอนนี้ คิวเป็นยังไงบ้างคะเห็นว่าเดี๋ยวต้องรีบ
LOL เหรอครับ ใช่ก็เดี๋ยวเสร็จงานนี้เดี๋ยวนั่งมอไซค์ไปครับ ใช่ครับก็เดี๋ยว 17-18 นี้ครับผมก็ LOL นะครับ Fan Fest 2025 นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับใครมีบัตรก็มาดูพวกเราได้นะครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ใช่ครับก็ อะไรนะครับ ก็เตรียมตัวเรื่อยๆครับเราก็เด็กทุกคนก็ทำให้มันดีที่สุดในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าเด็กทุกคนก็ซ้อมด้วยกันบ้างแยกกันซ้อมบ้างครับแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นอาทิตย์ week สุดท้ายแล้วก่อนที่จะเป็นคอนนะครับ17-18นี้ก็ทุกคนก็ซ้อมกันนะครับค่อนข้าง
หนักหน่วง
เยอะเลยหนักหน่วงหนักหน่วงครับผมใช่ก็รอด้วยนะครับรับรองว่าโชว์ปีนี้รับรองว่า ผมจะพูดไงดีวะ
สนุก
สนุก
มัน
ครบเครื่องไม่เคยเห็น
สนุกแบบลอยฟ้าไหม
อันดับหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> จริงสนุกลอยฟ้าจริงๆนะ บอลลูน
LOVEMOSPHERE ไง LOVEMOSPHERE เออใช่ใช่
สนุกลอยฟ้าแน่นอนครับ
ใช่ครับ
เรานี่กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ผมว่า
ครับผม
รู้ยังว่าเขาจะเล่นอาทิตย์นี้
อ๋อรู้
ใช่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฟอส60 70
ผมว่าถ้าใจก็เกินร้อยอยู่แล้วครับ
โอ้ตายแล้วผม 70
เราเต็มที่แน่นอนครับใช่เปอร์เซ็นต์อะไรนะครับ หมายถึงว่าเอาเป็นความพร้อมของเราแล้วกัน
เออ
ผมว่าใจมันมาแล้วแล้วก็เรื่องแบบว่าความพร้อมที่แบบเราซ้อมเนี่ยผมให้ตัวเอง80 80% 80%แล้วก็เดี๋ยวมันคงจะเกินร้อยแน่ๆใช่ครับเพราะว่าเราทั้งสองคนก็ไม่ได้ถนัดเรื่องแบบการเต้นหรือ entertain หรือว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เราก็อาจจะต้องซ้อมมากกว่าคนอื่นหน่อยอะไรนะครับ ขายขำ ขายขำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ผมถนัดหล่อครับถนัดหล่อ ถนัดหล่อ
ถนัดหล่อ ใช่ มีครับมีครับมีไปซ้อม
มีครับมี ก็เป็นมี collab ปกติครับใช่
ได้นะครับ
โอ้22คนยังมีขาดบ้างครับใช่ด้วยคิวงาน ของน้องแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็ยังไม่ครบครับแต่ว่าเดี๋ยว เนี่ยยาวๆครับมีแน่นอนครับใช่ อะไรนะครับ
ผมว่านะมันปกตินะ run through อ่ะใช่
ใช่ก็มีก่อนอยู่แล้วครับใช่
ใครจะถอนตัววันรันคิวใหญ่
อะไรนะครับ
ใครจะถอนตัววัน
ถอดอะไรนะฮะ
อืม ถอนตัวถอนตัวไม่น่ามีนะครับไม่มีครับทุกคนเต็มที่หมดครับพร้อมทุกคนครับ
เออใช่ใช่
เขาเห็นเขาแซวว่าแบบ22คนก็คือไม่มีใครที่จะมาแบบจบ กันได้เลย แบบ ยิ่งสองคนได้เลยตั้งแต่
เออใช่คิวด้วยแหละครับคิวแบบแต่ละคนไม่ว่างว่างไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ผมว่าขยันทุกคนนะครับ
ผมครับผมขยันสุด
ผมว่าขยันขยันทุกคนแหละ
เออขยันทุกคนขยันทุกคนครับ
เออใช่ขยันทุกคนใช่
มีเวลาซ้อมเหรอเห็นคุณซุ่มออกกำลังกายกันอย่างหนักหน่วง
ก็ไม่เห็นยากเลยผมก็ตื่นมา7 โมง cardio ทำงานตอนถึงบ่ายสามตอนเย็นซ้อมตอนคืนไปฟิตเนสผมก็นอนตีหนึ่งเที่ยงคืนผมโอเคนะ อันนี้คือหนึ่งวัน
อันนี้บอกเลย
สบายครับแบ่ง คนทุกคนมี24 ชั่วโมงเท่ากัน manage กันยังไงก็อยู่ที่คน
แล้วพี่บุ๊กได้ทำตามพี่
เขาฟิตฟิตตัว
พัดลมเป่าอ๋อ ปากแห้งหมดแล้ว
เขาฟิตคนนี้เขาฟิตฟิต
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฟิตตลอดดึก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 ๆฟิตตลอดใช่ใช่
บุ๊กตื่นมา7 โมงเช้าใช่ไหมครับไปวิ่งครับ แล้วก็ประมาณเที่ยงก็นอนครับ
บ่ายโมงก็กิน
บ่ายโมงก็กินครับ
อะไรอย่าง
ตอนเย็นก็ไปทำงานครับแล้วก็ทุ่มสองทุ่มก็กลับไปนอนครับ
แต่เหมือนเราไปออกกำลังกายคู่กันแล้ว
อ๋อใช่ใช่วันนั้นพอดีว่าไปกินข้าวด้วยกันมาแล้วเรากินกันไปเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เหมือนเราได้ buff ดีเพราะว่ามันเป็นมื้อเย็นแล้วก็เลยชวนกันขำๆว่าเออเราไปฟิตเนสกันไหมอะไรครับใช่แล้วก็ไปเล่นงานใช่ใช่ครับใช่
มีจูจูด้วย
เป็นไงในฐานะเคยเป็นเจ้าของแบบเขาเรียกอะไรนะร่างทองวันนี้เพื่อนร่างทองได้หรือยังเอ่ย ให้กี่คะแนน
บอกเขาไปสิฟอสผมร่างทองหรือยังครับ
เออ ก็ดูดีขึ้น
หรือยังเงินอยู่ หรือทองเหลือง
ดีเลยดีเลยแต่ว่าก็พัฒนาไปได้อีก
อ๋อ
พัฒนาไปได้เรื่อยๆ
เราจะมี
ใช่ครับหุ่น body มันต้องไปกันต่อเปลี่ยนได้แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอเคแต่ว่า
certify ละ รักษาเนาะ
รักษาไว้ในยากกว่าครับใช่
เราพี่เฟิร์นสักประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วร่างทอง
อ่า
ทำไมถามฟอสแล้วไม่ถาม
เอาถามว่าคิดว่าตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างนี้ดีกว่า
เออร้อย
ฮะ
<laughs> มั่นใจ ทุกวันนี้ส่องกระจกทุกวัน
เออ
ใช่
อะไรนะฮะ
<laughs> ไอจู
เขาไม่ส่องกับผมหรอกส่องกับไอจูอยู่หน้ากระจก
นั่งบัฟกันอยู่สองคน
เนี่ยกูซิกแพคชัดกว่ามึงอีกอะไรอย่างเงี้ย ไก่จูไก่จู
ใน
แต่ขำๆครับ
คอนจะได้เห็นไหมคะ
ขำๆ
ไอ้นะครับ
ในคอน
ไม่บอกอุบไว้อุบไว้อุบไว้ครับ
ไอ้นะครับ
อุบไว้อุบไว้
หมายถึงว่าบุ๊กจะถอดไหมใน LL เหรอ
อ๋ออุบไว้
ไหนตอบแบบดาราดิตอบแบบดาราร
อุบไว้ไง
อติดตามครับรอติดตาม
ก็ตอบยังไงอ่ะเอารอติดตามครับ ใช่
ก็รอดูวัน
ใช่
ใช่ครับใช่
แต่รับรองว่าโชว์สุดพิเศษแน่นอนครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะซีรีส์เป็นไงเห็นว่าเดี๋ยวจะเปิด
อีก2 เดือนเนาะ
ก็คงน่าจะใกล้ๆแล้วครับก็พอ คอนเสิร์ต LL เสร็จแล้วก็เรื่องต่างๆเสร็จผมว่าถ้าเวลามันเหมาะเจาะแล้วก็เขา official มาก็คงไม่มีอะไรผิดพลาด เขาคงได้ถ่ายเลยครับก็อยากให้งานมันเสร็จเหมือนกันครับใช่ก็อยากทำทุกอย่างให้มันดีแหละครับใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ว่าเขา manage ให้เรายังไงเราอะใจพร้อมกายพร้อมอยู่แล้วก็ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่เขา manage ให้เราใช่
เพราะเหมือนซีรีส์นี้น่าจะแตก ซีรีส์เรื่องอื่นที่เราเคย
อ๋อใช่ครับใช่เรียก
ใช่ ด้วย
แนวสืบสวนสอบสวนเนาะใช่ครับก็ต้องทำการบ้านกันมากหน่อยเพราะว่า มันค่อนข้างไกลตัวเหมือนกันด้วยบทที่ผมกับบุ๊กได้เล่นอะไรเงี้ยครับใช่อย่างบุ๊กก็จะเป็นนักข่าว
นักข่าว
นักข่าวแบบอาชญากรรมผมก็จะเป็นนักอาชญาวิทยาอะไรครับใช่ก็คงต้องทำการบ้านเยอะหน่อย
ต้องลงฝึกงานนะคะ
อะไรนะครับ
ทั้งสองคนต้องลงฝึกงาน
เออบุ๊กต้องไป
ผมมาฝึกงานกับ
ที่ไป
พี่โรสได้ไหมครับ
นักข่าวอาชญากรรมอาจจะดูไกลตัวไปหน่อยลองเป็นนักข่าวบันเทิงดู
เออ
ก็สิบดาราอย่างเงี้ย
ค่อยๆค่อยๆขึ้นเหรอค่อยๆขึ้น
เออ
เอาถนัดเลยครับ
เราต้องสัมภาษณ์พอ
เออลอง
สัมภาษณ์พอ
สัมภาษณ์ในฐานะที่เป็นนักข่าว
ฐานะนักข่าว
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
คำถามใหม่ครับอันนี้คำถามเดิมๆขอตื่นเต้นกว่านี้
โอ้โห ไม่สู้ละ ไม่สู้ละ
แต่ก็เร็วๆนี้เนาะ
ครับผมเร็วๆนี้ครับ
ครับผมใช่ครับก็รอติดตามแล้วกันใช่ครับ
เองเขาก็บอกว่าชมว่าเราสองคนคือ passion แรงมาก
อะไรนะฮะ
พี่เติ้ลชมว่าเราสองคนคือ passion แรงมากในการ
ด้วยบทมันน่าสนุกด้วยแหละครับแล้วก็เอาจริงๆเราก็แอบอ่านไปแล้วแหละแล้วด้วยความซับซ้อนของบทอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันแปลกใหม่สำหรับพวกเราสองคนอะไรเงี้ยครับแล้วมัน ผมรู้สึกว่ามันสนุกอ่ะใช่เราก็เลยแบบเต็มที่แน่นอนครับผม โอ้สนุกสนุกมากถ่าย trailer แบบว่าพี่เติ้ลเขามีแบบ เขามีภาพในหัวเลยครับว่าอยากให้เป็นแบบนี้นะบุ๊กบุ๊กต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า ชอบพี่เติ้ลตรงที่เขาแบบว่า ชอบให้เราเสนออะ แล้วตัวฟอสกับบุ๊กอะชอบแบบเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีนะพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสนุกมากเลยครับตอนทำงาน
ชอบ พี่เต้ยเป็น feel ว่าแบบเออพี่เป็นผู้กำกับก็จริงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอะพี่ก็ไม่รู้งั้นพี่ถามความเห็นน้องน้องคิดยังไงเราคิดตรงกันไหมเราแชร์ไอเดียกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่ก็โอเคครับใช่ก็โอเค
ใช่ sharing มากใช่ครับ ก็เลยสนุกแน่นอนครับ
พี่ถามถึงเรื่อง Scarlet Heart หน่อยสิ
ครับผม
เห็นบอกว่าพร้อมมากแล้วเตรียมตัวแล้ว
ครับ
จะเริ่มก้าวแล้วเป็นยังไงบ้างพอ
จะเริ่มเลยนะฮะ
จะเริ่มก้าวแรกแล้ว
เริ่มก้าวแรกเหรอครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Scarlet Heart Thailand อย่างเงี้ยใช่ผมก็ แล้วก็ผมกับน้องๆทุกคนก็จะทำให้ดีที่สุดเลยครับผมใช่ก็เพราะเรื่องนี้มันฟอร์มใหญ่ยักษ์นี่เนาะแฟนๆก็รู้แหละว่าเออมีความคาดหวังสูงเลยครับเราทุกคนก็จะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงทีมหลังบ้านแล้วก็ทีมผู้กำกับเองเนี่ยครับใช่
แต่คือพวกนี้เราคุณชายเขาอวดหุ่นกันได้
อ๋อใช่ครับ
ต้องมาแข่งกันเรื่องนี้ในเรื่องต้องแข่งกัน
ผมว่าก็แข่งกับตัวเองแหละแต่หมายถึงว่าถ้ามันก็คือการพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆผมว่าไม่ได้มีใครแข่งกับใครหรอกแต่หมายถึงว่า มันด้วยความที่ทุกคนน่ะมันเป็นองค์ชายก็ต้องเป็นนักรบทุกคนผมว่าทุกคนก็ต้องเหมือนแบบก็ต้อง change body ตัวเองให้ได้ให้มันเข้ากับ character อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ในตอนนี้ใคร แซงนำคะ
แซงนำเหรอ
อันดับ
ผมว่าหุ่นแต่ละคนมันมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันน่ะแต่ละคนก็ อาจจะแบบว่าเท่ในแบบตัวเองอะไรเงี้ยครับใช่ผมก็คงแบบดีในแบบของผมณนนท์อะไรอย่างเงี้ยน้องๆหลายๆคนก็เออ ไอ้อย่างหลายๆคนโฟร์ทหรือว่าเพิร์ธอะไรก็ทุกคนก็คือซุ่มฟิตหมด ได้แต่ว่าเออได้ข่าวว่าเออเนี่ยไอ้น้องโฟร์ทเนี่ยแบบ เออคุมน้ำหนักหนักมากช่วงเนี้ยครับใช่ณนนท์ด้วยเลยครับใช่
รู้สึกว่าเขามี
ในสายตาผมใช่ไหมเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะผมก็รู้สึกว่าคนที่ body ดีผมว่าจริงๆก็ดีดีทุกคนแหละแต่ว่าคือผมมาแอบเห็นของวินมาแล้ว เออสุดยอดสุดยอดใช่
แล้วเห็นโชว์เขาโชว์ก็โชว์ ติดๆกันเลยหลายๆคนเลย
เอาใช่ภูวินก็เฟี้ยวอะไรครับใช่แบบร่างทองร่างทองน้องก็แบบว่าเนี่ยพี่ผมแบบ โพสต์ปุ๊บผมปิดโทรศัพท์เลย เพราะมันเด้งมารัวๆอะไรเงี้ยเออใช่ใช่ใช่ก็ดีใจกับทุกคนที่ทุกคนแบบเออ แบบว่าอยากหุ่นดีอะไรเงี้ยครับใช่ด้วยเรื่องนี้ใช่ก็ไม่อยากให้แฟนๆผิดหวังไงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เจ้าชายมันก็ต้องลบอ่ะเนาะหุ่นมันก็ต้องดีซิกแพคมันก็ต้องแน่น
ต้องขี่มงขี่ม้าเนาะ
อกมันก็ต้องฟูอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เออใช่
เอ อ
เดี๋ยวรอดูเลย
รอดูแล้วกันรอติดตามรับรองว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังแน่นอน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ